เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือคุณลุงสุวรรณนะครับซึ่งอยู่ที่เพชรบุรีนะครับ แล้วแกเองเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์มา3 ปีนะครับ แล้วกินอินคาออยล์เนี่ย5 วันนะครับ เมื่อก่อนนี้พูดไม่ได้ แต่พอกินอินคาออยล์5 วันแล้วพูดได้นะครับ วันนี้ผมจะมา สัมภาษณ์ ลุงสุวรรณดูนะครับว่า ก่อนที่จะกินอินคาออยล์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับอาการนะครับ
ไป
ยกแขนไม่ขึ้นนะ
ไป แข่ง กแขนมือขึ้น
ยกแขนไม่ขึ้น
อ๋อ ลุงก็บอกว่าเมื่อก่อนนี้ยกแขนไม่ขึ้นครับผมครับ แล้วกินกี่วันครับถึงได้ยกแขนขึ้นครับ
กินได้กี่วันแล้วก็ยกแขนขึ้น
ครับ
3 วัน
อ๋อเนี่ยครับลุงสุวรรณเนี่ย เมื่อก่อนนี้ยกแขนไม่ขึ้นนะครับ พอทานอินคาออยล์ของเราได้3 วัน แล้วก็ยกแขนขึ้นนะครับ แล้วครับทานไปอีกกี่วันครับคราวนี้แล้วพูดได้ครับ
5 วัน
5 วัน
5 วันนะครับ5 วัน
5 วัน
ครับ ตอนนี้ก็คือลิ้นยังแข็งอยู่นะครับ แล้วแกทานอินคาออยล์ได้5 วันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะพูดได้ครับ <coughs> ครับ
พูดใจความได้เข้าใจความฟังรู้เรื่อง
ครับผมอยากจะขอความในใจหน่อยครับ หลังจากกินอินคาออยล์แล้วเนี่ยมีความประทับใจยังไงดีใจยังไงบ้างครับ
ดีดี ดีมาก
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 ดีมาก ดูนะครับ หน้าตานี้ก็ถือว่าสดใสมากนะครับผมเมื่อก่อนนี้อย่างลุงสุวรรณนี้หน้าตาเนี่ยก็คือน่าจะขำหมองนะครับ แต่พอทานตัวนี้แล้วโอ้โหพูดได้ หน้าตาก็สดใสครับ สุดยอดไหมครับ ลุงสุวรรณสุดยอดไหมครับ
สวัสดีครับ
สุดยอดนะครับยกมือหน่อยครับ ยกนิ้วโป้หน่อยว่าสุดยอด
ไม่ได้ ไม่
มือล็อก
ได้
นิ้วล็อกอยู่ มือยังล็อกอยู่
ครับ เดี๋ยวเราจะมาติดตามนะครับว่าหลังตอนนี้ก็คือทานไปได้5 วันนะครับพอได้อาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งนะครับ แกจะดีขึ้นขนาดไหนเราจะอัปเดตให้ดูตลอดเลยนะครับ สวัสดีครับ